อ๋ออย่าลอกดิ
กูเขียนถูกปะวะ
อย่าลอกกูอย่าลอกกูไม่ถึงก็หนีบปากกูก่อนเลย
ข้างหลัง
กูพูดเอาไว้มันตีอ่ะ
นักเรียนเคารพ
สวัสดีค่ะ
นั่งได้
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาย้อนวัยเด็กกัน
ใส่มากวันนี้มาด้วยทรงผมแบบ no sense มากนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาเขียนตามคำบอร์ดเขียนตามคำบอร์ดกันนะทุกคน
ได้ค่ะ
ภาษาไทยอ่ะภาษาไทยอ่ะ
เกรด4จ้าบอกเลย
อ่ะกูจะรอดู
เขียนตามคำบอกก็คือว่าถ้าใครเขียนผิดจะโดนไม้หนีบอันนี้หนีบที่หน้าไปดูกันค่ะ
ไป
อ่ะเราจะมาเริ่มคำแรกกันเลยนะมึงอย่าลอกกันนะตั้งสติ คำแรก
ลอกกู
คำว่าคลินิก
อ๋ออย่าลอกดิ
กูเขียนถูกปะวะ
อย่าลอกกูอย่าลอกกู
1 2 3 ผิดไอตอบถูก
นี่ไม่ดีนะไม่ถึงก็หนีบปากกูก่อนเลย
เอาข้อต่อไปค่ะ
ชะนีข้างหลัง
กูพูดเอาไว้มันตีอ่ะ
คำที่สองคำว่าประติมากรรม
มีเราเหลือปะวะ
ยากจังเจ้าของยังบอกกูง่ายไง
เอา อีเนี่ยกูเขียนถูกแล้วกูลบทำไมวะ
เอาปากไหม
เจ็บเว้ย
มึงอย่าพูดเยอะนะ
ต้องรีบแล้วแหละ
มีอะไรก็ได้
คำต่อไปคำว่าสัมมนา
สัมมนา
คำแต่ละคำที่เด็กป .4 ป .5 ทั้งนั้นเลยนะ
เสร็จแล้ว
อาย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มีมอม้ากี่ตัววะ
มึงเขียนอะไรของมึงอะสัมนาอะไร
มีมอม้ากี่ตัวสรุป
มีตัวเดียวไง
มอม้าสองตัว
กูผิด
ไปได้
เจ็บ
ขยับขยับ
เจ็บอยู่นะ
คำต่อไปคำว่าแกงกะหรี่
อ่ะมั่นใจมาก โกโถโกโถโกโถ
คำตอบที่ถูกต้องคือ ไม่มีรอเรือ
กูมั่นมาก
มึงสอบวิชาแล้วตรงเนี้ย
ตอบคำที่5นะจ๊ะโคต้า
โคต้า
5 4 3 2แม่ข้อนี้
ถูกหมดเหรอ
ฉลาดกันทุกคน
ไฟของดี
ทำโทษตัวเอง
อันนี้พวกอันนี้แบบผ่านใช่ปะ
ไม่น่าเติมไม่โทรเลยอ่ะ
เติมไม้โทมันจะเป็นเหมือนพาต้าอีดอกมันไม่ใช่โคต้า
กูทำโทษตัวเองละ
แล้วมึงเรียกโคต้าทำไมไหนกว่าโคตาโคตา
เออ
เออ
ทำโทษตัวเอง
ไม่ได้เขียนว่าโคตา
ต้องทำโทษตัวเองใช่ไหม
คำต่อไปคำว่ากระเทย
มีรอเรือปะวะเหี้ยเอ้ย
เร็ว
เร็วเท่าไหร่
เร็วเร็วอีดาว
อ่ะ5 4 3 2
ไหนลูก
หนีบอีชมพู่
เจ็บอันเนี้ย
ก็มึงเลือกเองอ่ะ
คำต่อไปคำว่า จาริม จาริม
มีสระอาปะวะ
1 2 3
ขอถูกบ้างนะเพราะว่าเจ็บ
คำตอบที่ถูกต้องคือคำนี้
ซ่าเหรอ
ใช่
ซ่าลิม
ซ่าลิมเหรอ
ซ่าหลิมคืออะไรคำแปลอ่ะ
ขนมว่ะ
เป็นขนมเหรอ
เอามึงนี่
เป็นของขนมของประเทศอะไรวะ
ขนมประเทศไทยนี่ก็แดกกันโอ้โห
ไม้หนีบไม่พอแล้วไอ้สัตว์
กูไม่เคยเห็นร้านไหนเขียนซ่าหลิมอ่ะ
ก็เขียนผิดกันไง
มีแต่คนโง่ไอ้เหี้ยตรงเนี้ย
หนักสุดเลยเนี่ย
คำที่8คำนี้ไม่ยากคำว่าใต้ฝุ่น
พายุไต้ฝุ่นเหรอ
5 4 3 2
กูถูก
ใต้นั้นคือทิศเหนือทิศใต้ คำที่9คือคำว่า ง่ายๆแบงค์ พร้อมยัง
กูถูก
1 2 3
คนเดียวเหรอ
กูกับมึงเยอะพอกันเลยดูดิ
คำสุดท้ายคำว่า สับปรับ1 2 3มึงเขียนสับปรับอะไรกันนะสับปรับคืออันนี้
เย่อ้าวไม่ใช่กูผิด
ผิดหมด ใครได้คะแนนมากสุดจ๊ะ A 6คะแนน
เอาฟอร์มค่ะกูบอกแล้วกูไม่ได้โง่ตลอด
ต่อไป รอลงมารอลงมา4คะแนน อ่ะ
กูต้องดีใจป่ะ
มวย
มึงได้เท่ากันเหรอ
มึง
อ่ะตบมือให้คนที่โง่หน่อย
มวยออกห้อง
อยากโง่
เอาล่ะเราก็มาเขียนตามคำบอกแล้วก็รู้แล้วว่าใครโง่สุดใครฉลาดสุดนะคะก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนละกันนะ
ไม่ไหวแล้ว
เจ็บมาก
อย่าลืมติดตามชมดัชชี้เป้าของเราได้ที่ช่องทางนี้เลยนะคะ
อย่าลืม ตรงนี้ตรงนี้
บ๊ายบายโอ้ไม่ไหวแล้วแม่
บ๊ายบาย